เออเกิดกันนั่งเล่นเสืออยู่เนาะบ่ได้ย่างหนู
มื้อนี้มากลางค่ำกลางคืนอย่าปากอย่าปากอย่าปาก
แต่ว่าซุ่มก็มีบ่
สิพาแม่บ้านไปเลาะ หาแนวกิน ส่องๆหาก่อนจะเห็นหยังในดอก เพิ่นว่าแนวกินมันออกหยังกลางคืนเพิ่นว่า ผมเลยพาแม่บ้านมา มาเบิ่งว่ามีอีหลีบ่ ผมก็บ่เคยไต่เพราะเทื่อนะครับผมผ่านมาก็เลยบอกว่าผมแม่บ้านว่ามันออกกลางคืนเลยพามาเบิ่งนี่ เกยเนาะอยู่ไสเนาะแนวหากินกลางคืนนี่เนาะเห็นแต่หนูแล้ว
กินหนูไหมคะ
กินหนูเอ้ามานำกลกันอยู่เว้ย
อ้าวจะไปกินหนูไหมล่ะ
กินหนูไหมคะ โอ้ยเห็นหงหมดเนาะพี่น้องเอ้ย พี่น้อง นี่ไงไหนล่ะวันนี้ฉันเจอที่ไหนล่ะเมื่อกี้นี่
นะพี่ปะ ตัวกันมาสิ
ว้านี่นี่นี่
เออ
แมนบ่
แมน
นี่แนมนี่
อีพ่อย แย่แย่ก่อน
นี่ไอ้หยังเราเห็นแล้วบ่ เพิ่นพ่อเฮ็ดบางเช้าบ่ได้ย่างบางแรกบ่ได้ย่างครับ
ปวกเว้ย
นั่นเฮ็ด
โอ้ย
เฮ็ดอีหยังเกิดนี่หยัง
ปวกเนาะ
เฮ็ดปวกไก่น้อย
เฮ็ดปวก
โอ้ เฮ็ดปวกใหญ่ได้เนี่ยเกินเฮ็ดเฮ็ดโคนเฮ็ดโคน
เฮ็ดปวกเฮ็ดโคนจะได้ตัว
เนี่ย โคนกับปวกบ่คือกันบ่
บ่
เอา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 สิทายเด้อบ่เก็บเด้อ เพิ่งเกิดครับปีกายบ่มีครับ ปีกายเอาเสือมาห้อยอยู่แต่บ่เห็นออกปีนี้ออกเต็มเลยครับนี่
แม่นบ่ได้น้องบ่
นี่อยู่ข้างกอไผ่นี่เนี่ยนี่ นี่ นี่
ยิงไผมา
เออแม่นอยู่เนาะยาย แม่นเฮ็ดกี่ตัวบ่เบื่อตัว เบื่อก็ตายสองเท่านี่ล่ะ
สิให้เจ้าลองกินก่อน
เยอะ เจ้าก็ได้ผัวใหม่ติข่อยตาย พูดเนี่ยพูดพูด
เสร็จกู
นี่ครับแม่นเฮ็ดเฮ็ด
แย่งไผ่มันเนี่ยเว้ย
ภาษาผู้อื่นเอื่นเอื่นเฮ็ดรูปคือเฮ็ดโคนแต่ มาเอื่นเฮ็ดเฮ็ดปวกปวกใหญ่นะครับปวกตาบ เออแม่นแม่นแม่นปวกตาบ เห็นบ่ บ่แม่นสำนีได้พี่น้องอีกหลายอยู่พุ่นพุ่นอยู่ต้นไม้ต้นยางนาครับเห็นมันขึ้น หลังจากฝนตกมาสองมื้อนะครับนี่
อืม
นี่ อย่าเหยียบแห้งเด้อมันสินี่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  นี่นี่นี่ อันนี้ก็เฮ็ดตัวพี่น้องบ่เก็บซอยเด้ ที่ถ่ายคลิปไว้ให้พี่น้องเบิ่ง สิเก็บยามเช้ามันคือสิเฒ่าแห้งเลยเก็บยามคืนนี่ล่ะ
โอ้ยบ่ได้
อย่าอย่าให้มันเฒ่าแห้ง
ข่อยบ่ได้บ่ได้ย่างมื้
สิได้เนาะบ่ได้ย่างวังเว้นหั่น
อย่างมื้อเช้า
บ่วังวังเว้นก็พอดีเด้นี่ แต่เฮ็ดบ้านคืนสิล่ะเอาเดี๋ยวนะมันจะงงอีกมา อันนี้โซนหนึ่งนะครับเลาะก็ไผ่เลาะต้นไผ่ ฝั่งนี้บ่มี นี่บ่ทางนี้ นี่ นี่นี่นี่ ก็พอได้อยู่ตัวว่าบ่หลายก็พอได้แกล้งตัวพี่กายบ่ได้กินเด้อครับพี่กาย พี่นี่พอได้เก็บ
นี่นี่เอามาไปก่อนมา
นี่ เอ้า ถอนเลยบ่
ถอนด้วยแหละมัน
อันกับผมก็บ่เคยเก็บเห็ดเนาะเนาะก็เลย เออ
มันตัวมัน
อันไหนตุ้มๆมาไว้มื้อเช้าบ่
บ่ตุ้มๆที่มันแซ่บ
เก็บเลยบ่เอาค่ะ
คิดว่า
เพิ่นมักแห้งเพิ่นว่าแกงเห็ดดิกี้ปลูกเฮ็ดหยังไหมเพิ่นว่า ไม่ป่ามันดีอิหยังกิน นี่ครับผลพอได้จากการปลูกไม้ป่า อู้ตัวนี้เสือมันออกนี่เอาไปนี่เนาะ
ไหน
นี่นี่สองอันเก็บเนี่ยไปยามบ่หอนเนี่ยเดมหอน อืมสองสามดอกนี่ เดี๋ยวพอแกงเด้อนี่ อ้าวตรงนี้มืดห้องมาอีก
มือ
เหมือนกับผมผมผ่านผ่านมาขึ้นแล้วมาเห็นครับนี่ นี่ อันนี้ก็พอได้กินอยู่นี่ ดอกบัวใหญ่แต่ว่าแซ่บในรสชาติมันนะ เก็บใส่กันยุ่งจ่อยุ่งหลาย แล้วมันเถาเข้าไปนี่แหละเอามันเกิดใหม่ พี่หนาเนี่ย ได้กินรอบที่สองครับ เก็บเห็ดกลางคืนก็เปลี่ยนเว้ย
พูน
โอ้พูนแนม
พูน
พูน เฮ้ยเต็มเลยบ่นี่ โอ้นี่ว่าเขาว่ามาไต่เห็ดไต่เห็ดเอ้า เดี๋ยวลงมือเราก็เก็บซอยกันเด้บ่นี่นี่
คือมันพูนอีปอด
พุด นี่นี่น้อยได้พุ่นพูดหลายแฮง เออเห็นบ่ นาน ใส่ล่ะได้หลายยัง โอ้ยนั่นเพิ่นหลายเติบตัวนั่น
พูนแน่
ติดคุนึงแล้วไอ้
โอ้ย
ปูนมันเอาบ่ได้เอามันมันอยู่ลึก
โอ้เอาอยู่
ในพ่อแกล้งแล้วนี่พ่อขายแล้ววะ
ไทยยังบ่งาม เจ้าได้บ่
นี่เพิ่นมาซ้ำเศร้าเพิ่นบ่นี่เมื่อคืนเพิ่นบ่อิ่มเพิ่นเพิ่นมาซ้ำเศร้า ได้หลายบ่ยาย นั่นนั่นเห็นบ่เนี่ยพูด
พูดโอ้ย
เพิ่นมาซ้ำเศร้ายามมื้อเช้าเมื่อคืนเพิ่นบ่อิ่มเพิ่นเพิ่นว่า เช้าก็พอได้ตัวเนาะ พี่ทวีก็ออกเซลอยู่เนี่ย นี่ โอ้ยเมื่อคืนมันมืดแนมบ่เห็น มันเช้ามาได้ได้พอได้อยู่นี่ มันสิออกจากมือเนาะนี่เนาะเห็ด ได้ได้มึงขี้มึงต้องพูดมึง อยู่ดีๆมึงน่าเห็นบ่ เห็ดป่าไผ่นี่ก็ไผ่ไก่ พอได้แกล้งอีกแกล้งหนึ่งเด้อนี่เด้อ โอ้ยเมื่อคืนนี่บ่บ่แนมบ่เห็นครับ พอได้อยู่ พูดแล้วก็แท้พูดพูด เอ้ยบ่ได้มึงแนมหาเป็นเมื่อคืนนี่ครับ เออยังสอบมากพอได้แกล้ง นี่ละผลโครงการมีป่ามีเห็ดนะครับมีป่ามีอาหาร ป่าไม้สนกับป่าไม้ย่างครับ ก็ตะเคียนมาฮอกก็นี่ ปลูกเป็นแถวลงมาครับดันเอารถไถดันคันคู่ขึ้นมาครับ พอได้เก็บเห็ดกินอยู่ปีหน้าเห็ดละโงกเกิดแท้ครับเพราะว่าผมเอาเสือมาลงเลย แต่เห็ดปวกเนี่ยเอาลงแต่ปีใกล้ครับ ปีนี้กำลังเกิด ปีใกล้บ่มีเห็นเลยแต่มันปีนี้เห็นขึ้นเต็มเลยครับนี่ อันนี้รอบ รอบแรกในแถวนี้นะครับเนาะรอบแรก อาจจะเกิดในรอบต่อไปนะ ครับอันแก่ๆมันนะครับนี่ แก่ก็จะว่างไว้ในกกบากนะครับเนาะกกบากกอยางหน้านะครับ ผมเคยห้อยเสือเห็ดอยู่ที่นึงครับตัวนี้แต่ห้อยบังไม่ได้นี่ครับตัวนี้ก็เพาะพันธุ์ไว้น้ำมันนี้นะครับเนาะ กกบากกอยางหน้าน้ำมือละ ให้มัน ถมไว้นี่ครับพี่หนาผมมากินมัน พกไว้ครับเดี๋ยวปีหน้าเขามาเก็บปีนี้เอาสมิธละก่อน ไอ้เบิ้งย่ายได้หลายบ่ ได้ซ้ำเมื่อคืนบ่ เออ โอ้ได้อยู่สองแกง ไปพอละมันได้สำนีแล้ว โซนนี่เป็นโซนป่า โซนป่าที่ เพาะพันธุ์ใหม่ใบแต่บ่ได้ปลูกหมดนะครับมันก็เลยหกอื้อตื้ออยู่ หกอื้อตื้อนะครับเลยมันมีเห็ดออกนะครับมันทึบโพด มันต้องมีแดดส่องถึงนะครับ แต่ก็เอาเสือเห็ดห้อยอยู่นะครับแต่บ่ทันออก ต้องมีแดดส่องถึงมันจึงสิออก มีแดดบ่ส่องนะครับมันก็เลยบ่มีเห็ดนะครับ แดดบ่ถึงมัน เป็น ป่าใหม่ที่ปลูกใหม่ที่เพาะไว้ เมื่อสี่ปีที่แล้วนะครับเอาออกปลูกบ่หมดก็เลยเหลือไว้เลยนะครับบัดสิขุดหล้อมมาเลยนะครับปีนี้ พยุงก็ยังนานไปแต่สี่เมตรห้าเมตรแล้วครับ อ่าเหลือไว้ มันเหลือไว้มันเหลือไว้ที่ปลูกบ่หมดครับก็เลยปล่อยปล่อยไปเลยครับนี่ก็ก็อีทอนนะครับอีซึก ตัดแล้วซะนึงครับขึ้นใหม่อีก มาต่ำกว่าสี่เมตรครับ คืออุดมสมบูรณ์ของป่าเนาะพี่น้อง ปลูกป่าแล้วจะกินอะไรคือเขาว่าละ ครับได้มาแล้วก็มาตัดตัดขาออกนะครับ ขาที่มันเป็นขี้ดินครับตัดออกนะครับตัวนี้ ตัดออกนะครับมันเป็นดินนะครับตัดเห็ดโคนตัดโคนนี่ออกเลยนะครับ ใช่ละเป็นดอกที่เราตัดพี่นี่ครับตัดพี่ดินนี่ออก ใช้กรรไกรตัดนะครับ อ่ะมันมีตัวสวยมาไว้เลย นี่ครับเอาส่วนที่มันมันมีดินนะครับมันยังบ่หัก หัดหมายถึงมันมันมันติดดินนะครับมันหัก ไว้แยกส่วนในเวลาน้ำ แล้วก็หนึ่งครับหนึ่งไว้เทศอาหารต่อไปถนอมอาหารต่อไปนะครับหนึ่ง เราใส่กับแกงเลยก็ได้นะครับใส่กับแบ่งพี่น้องไปกินเห็นหมด ก็ต้องเก็บ เห็ดปวก หรือเห็ดโคลน ครับนี่เบิ่งง่ายๆนะครับเห็ดที่กินได้ มีดวงมีนอนครับนอนมาแคะกินนะครับเกาะอยู่เลยนะครับเห็ดที่บ่เบื่อนะครับที่บ่มีพิษ เห็ดทุกทุกดอกทุกชนิดมีพิษครับแต่พิษร้ายแรงกับพิษบ่ร้ายแรงนะครับ นี่ครับคือมีนอนอยู่ นี่นี่สบายใจได้เลยนะครับ แซ่บอร่อยแน่นอน ปลอดภัยไร้สารพิษ ครับหลังจากเด็ดแล้วครับเอามาใส่แช่น้ำใส่น้ำเกลือน้ำนะครับ ให้ขี้ดินมันออก นี่ครับ นี่ ใส่น้ำเกลือน้ำจะหน่อย น้ำเกลือนี่ซอยให้คายพิษได้นะครับ นี่ก็ให้ขี้ดินมันออกมา อันที่เหลือเงาครับอันแก่ๆนี่ก็มาใส่ลงถังไว้ครับนี่ นี่อันที่มันติดดินครับใส่ลงถังมักมักไว้จะคืนหนึ่งกับมือหนึ่งก่อน จะคอยเอาไปห้วยนะครับอันนี้สูตรสูตรเอ่อโบราณเพิ่นก็ให้เอาฝังเลยนะครับแต่ ผมจะใส่น้ำมักก่อนนะครับ นี่คือน้ำมักเสื้อเห็ดที่เอามาจาก มิตรสหายสายเขียวนะครับ เทรวมกัน ทีนี้ผมก็จะไปไปหลาก ไว้ใน ในเงาใหม่คือเก่านะครับมันเพิ่มเพิ่มใบพี่หนามได้หลายๆนะครับ ออกไปเต็มพื้นแผ่นดินเลยบัดนี้ นี่เพิ่นก็เฮ็ดอาหารก็คือการประกอบอาหารก็คือเพิ่น ตำข้าวเบื่อข้าวเบื่อคืออย่างเนี้ยคือมีข้าวแช่น้ำ แล้วก็ใบยะนางครับใบยะนางอิหยังอีก ใส่เครื่องปรุงแกงนะครับก็สิใส่ ใบแมงลักหรือว่าใบตูดีนะครับนี่เพิ่นตับอีกเรียบร้อยนะครับเพิ่นเตรียมแกง สิแซ่บหรือบ่แซ่บเดี๋ยวสิพามาชิมนะครับเด้อ หอมกระเทียมเครื่องปรุงปกติใส่ปกติครับคือหม้อแกงแต่ว่านี่ตำแบบ ใส่ข้าวเบื่อนำแกงข้าวเบื่อบ่แม่นแกงน้ำใส แล้วแต่คนชอบเนาะรู้ว่าจะได้ใหญ่
เออ
อืม ในเมื่อแรกที่ว่าไปไต่หนู
ใส่มันอย่างยังกินหนูไหมคะ
นี่ครับเวลาเพิ่นปั่นเอาขี้มือลงน้ำหน่อยครับจังสิเข้ม <laughs> ปั่นเอาน้ำข้าวเบื่อครับ นำยานางนำมานี่ ลงใส่ครับ เอ่อเห็ดนะครับเห็ดที่ล้างมาแล้ว กากมันแล้วเทถิ่มมันบ่
จะถิบมันเอาเว้ย
บ่บ่ปั่นอีกนะ
บ่
เป็นน้ำน้ำสีขุ่นๆนะครับนี่ สีเขียวขุ่นๆเตรียมข้างหม้อนะครับ ข้างเต้าขึ้น อีกบ่เกินสิบนาทีนะครับ ก็สิได้กินต้มโดนหลายมันเปื่อยแห้งพุ่นเนาะ ถ้าอยากให้เห็ดมันเบื่อให้เปิดฝาไว้ มันจังสิเบื่อ <laughs> อ้าวข้างหม้อเลยเด้อพี่น้องเด้อ
เปิดฟ้าไว้เลยนะ
เออคันอยากให้มันเบื่อให้เปิดฝาไว้แม่ย่าเพิ่นบอกลูกไผ่ ลูกไผ่เพิ่นสิเบื่อแม่ย่า
โอ้ยพัดลมอยู่
ก็บอกหมอก่อนเนาะยาย ลูกไผ่เพิ่นสิเบื่อแม่ย่าเพิ่นก็เลยว่า แม่ย่าเลยบอกว่าให้เอาเปิดฝาไว้มันจังสิเบื่อมันจังสิเฮ็ดจังสิเบื่อมันจัง สิตายแม่ย่าวะเอ้า นกก็ฮ้องเว้ย โคเลโคเลหน่อย แกงนี่แบ่ง สามหลังคาเด้อนี่สี่หลังคาผมแกงนี่หม้อเดียวนี่ ครับนั่นก็คือ เอ่อการเก็บเห็ดนะครับในสวนเมื่อคืนแล้วก็ตอนเช้านะครับ เพราะฉะนั้นนะครับว่าการเก็บเห็ดเป็นการที่ว่าเป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งของ วิถีคนปลูกป่าปลูกกงไม้นะครับแล้วก็เป็นความสุขที่ยั่งยืนนะครับบ่แม่นความสุขชั่วคราว ปีหน้าก็ได้เก็บอีก ปีนี้ได้เก็บหน่อยปีหน้าจะได้เก็บหลายนะครับ เป็นหลายหม่องหลายบ่อนเพราะฉะนั้นพี่น้องที่ มีสายสายเขียวทุกท่านนะครับให้คิดพิจารณานะครับว่าการปลูกต้นไม้บ่แม่นว่าเป็นเรื่องเสียหาย ให้ไปคิดว่าเป็นเรื่องที่ว่าน่าปลูกน่า น่าคิดน่าทำนะครับน่าเฮ็ดเพราะว่ามันมีหลายๆอย่างนอกจากเห็ดแล้วมีแมลง มาแล้วก็มีมดแดงมีแมลงที่ที่เราเคยกินนะครับสมัยโบราณได้มา จับในต้นไม้ตะเฮานะครับเพราะฉะนั้นก็ ขอบคุณพี่น้องมิตรสายเขียวทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟัง ในช่องคนกับป่าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ